เรื่องใหม่พอคือมันเป็นน้ำคือบ้องจังเป็นมีเจริญเต็มมา
เวลาซื้อเองมันลุยแต้มหนึ่งบ่ครับ
พ่อสวัสดีจ้า
คุณพ่ออุดมสวัสดีครับสวัสดีครับมาตามต่อตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดม มันเป็นยังไงก่อนพ่อ
งวดวันหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
พ่อจะคิดค้นสูตรได้สามตัวเต็มๆเลย
งวดบังหัน
สี่เจ็ด โอ้สี่เจ็ดแปดเนี่ย
คิดสูตรได้สามตัว
มันก็คิดได้พอดีคิดได้แล้วบานเนียม
ค่ะ
พ่อก็คิดเอาแต่สูตรกันข้างล่างว่า
ค่ะ
พอเข้ามาลักคิด
ค่ะ
ลักคิดแต่ว่ามันผิดแต่ว่าเข้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เข้าหนึ่งมันบ่แม่นเข้าหนึ่งเนาะแต่ว่าพ่อซื้อลอตเตอรี่ไปมีแต่สิบเก้า
ครับ
ห้าใบ
ลอตเตอรี่เขาซื้อไว้แล้ว
ห้าใบ ห้าใบห้าเส้นพ่อซื้อไว้
ก็ได้กลับ
ถ้าบ่ได้กลับ
มันบ่มีถูกกลับเลยแหละ
โอ้ครับ <laughs> หาตัวกลับก็ได้
เออมาดีไหมสามคือที่เขาเขากับมันเป็นเลขเครื่องค้าเขา
อันเลขเขาจะว่ามันอันเด้
เลขเครื่องค้านี่กันเข้าเข้าหนึ่งเข้าสองเนี่ย
เติมคาพร้อม
ครับ
แมน
โอ้ยก็มันบ่เครื่องค้าที่ก่อนที่รักแสนเดียว
ค่ะ
แต่มันเป็นสูตรใหม่ที่ว่าพ่อที่ว่าคำนวณในสามตัวนะ
เออจะว่ามันมันมามันมาเข้าอีกมันมาเข้าอีกเพราะว่าญาติมันบ่เข้าเพราะ
พ่อตอนคำนวณที่ว่ามันเข้าสามตัวนะคำนวณก่อนเลขที่ออกมันบ่
คำนวณก่อนบ่
แต่เฮาบ่ได้เอาลงคลิป
แต่ว่าพ่อผมผมมั่นใจนะผมมั่นใจ
อ๋อบ่มั่นใจเลยบ่ได้เอาให้เอฟ
เออ
ซี เบิ่งเรื่องของเรื่อง
แมน
ค่ะ
พอเฮ็ดถึงวันเสาร์
ค่ะ
มันมันได้สี่เจ็ดแปดนี่
ครับ
ได้สี่เจ็ดแปดไปสูตรสองนั่นก็มันได้มันได้เจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะ
ครับ
แต่ตัดออกสองตัวก็ถือแล้วมันตรงกันนะนะที่ว่าเขาว่าเลขมันอันสูตรหนึ่งสูตรสองมามันต้องกัน
แสดงว่าเฮ็ดสามสูตรเลขมาตรงกัน
เออ
อ๋อ ครับครับ
มานี่สูตรเลขล่างมันมาเข้าสองเลย
ค่ะ
ตัวร้องก็คือเข้าสี่เนี่ยแต่ว่าพ่อไว้ว่างวดนี้เอาตัวร้องมันหรอเข้าสี่เข้าสี่เข้าหาป่ะ
อืม
ครับ
เอาถูก
ล่างถ้าเป็นก็เป็นล่าง
ค่ะ
เป็นบนก็ได้
เป็นลาง
เป็นบนนี่คือคือพ่อจับไปสามตัว
ค่ะ
สามตัวก็สี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ดอันนี้จะเป็นเลขบน
แต่ว่าห้าเจ็ดตัวร้องเนี่ย
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นๆเพราะว่าใส่ตัดคือหาเจ็ดหาแปดคือเลขสิมาจังเก่า
มันจะเป็นบนบ่ครับเลขชุดนี้
เป็นบนไม่ต้องซื้อล่างเลย
ครับ ก็ต้องซื้อล่าง อันเลขล่างให้ซื้อ
แล้วเข้าน่ะ
ครับ
อันกันอันลองเบิ่งอีกจังหวัดเพราะว่างวดนี้พ่อบ่มั่นใจปานใด
เก้าสี่กันยังกว่าครับ
เข้าซีเข้าหา
เก้าสี่เก้าห้าอ๋อ อันนี้จะเป็นราง
ถ้ารักแต่รักทิพย์เก่าเข้า
เขาดมมันใจเป็นรางมันบ่เก้าสี่เก้าห้า
ถ้าเป็นก็เป็นลาง
ถ้าเป็นกับเป็นราง
เก้าสี่เก้าห้า
ครับ
คือคือเลขมันจับกันได้เป็นล่างเป็นบนเลยนะ
ครับ
แต่ว่าคันศูนย์มาน่ะ มันจะเป็นศูนย์ห้า
หาศูนย์มาต้องประกบใส่หาเลย
เออ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับ พอจับใส่เก้าบ่ครับ
เก้านี่ มัน ลูก ลูกผมเนี่ยก็มันจับ เก้าห้าเก้า สี่ล่าง
เก้าสี่เก้าหาล่างหาศูนย์มานี่เป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เออ
อ๋อคำคำนวณมาเป็นแบบนี้เนาะคิดเป็นแบบนี้ครับ
นั่นแหละ ผู้ผู้ถือการ มาขายพวกศูนย์สี่
ให้เน้นก็ให้เน้นศูนย์ห้าไว้
เลขวิ่งตัวใดพ่อเดี๋ยวทวนไม้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจดไม้ก่อน
แต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่งก็มันใจศูนย์ได้ทุกอย่าง
เอาศูนย์มาก่อนบ่
ครับ
แม่
ศูนย์ บัดนี้พ่อให้
ศูนย์ ศูนย์กับกันเก้าล่าง
อ๋อศูนย์กับเก้าเด่นศูนย์ล่องเก้าบนล่าง
โอ้ เนี่ย ถ้าเข้ามากเลยเข้าล่างเลยนะ
อืมค่ะ
มั่นใจแบบนั้นเลย
เออแบบว่าวิ่งล่างเลยเข้า
อ๋อ
เก่ามาต้องล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แม่
ศูนย์เป็นเทิงบ่
ศูนย์มันคือเรื่องกัน เป็นศูนย์ห้าศูนย์สี่อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
มานี่ ถ้าเลขเบิ้ลนะ
ครับ
เพราะมันมันมันเสาเนี่ยพอมันคิดแล้วมันคิด
นั่นเป่าอยู่
มันได้เป็นนั่นจะจับตัวเดียวคือเขาบ่ได้ มันเป็นเลขมันเสาเลขมันเสา
มันเลขนี่ออกวันเสาร์
แมนถ้าเป็น
เป๋ามันเป๋าตัวใดครับพ่อ
เขากับสองสองเลย
สองสอง
เอาตัวเดียวนะ
ครับ
อ่ะบัดนี้ เอาตัวเลขเดี๋ยวจดตัวเลขค่ะพ่อสามตัวตัวใดก็ค่ะเมื่อกี้พ่อว่า
สี่ ห้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปด
สี่ ห้าเจ็ด
แต่ว่า ห้าเจ็ดมัน เอาเอาแค่สองตัวก็ได้ ว่าเขาสิบสาม
ครับ
เอาหาเจ็ดที่ซื้อก็ได้
ครับให้จับสองตัวหาเจ็ด
เขียน เขียนไปแล้วสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าแปด
ครับ
เออ
บัดนี้จับ
คือจับสองตัวก็หาแปด
คู่
ครับห้าแปดห้าเจ็ด
สองตัวห้า
หาแปดหาเจ็ดที่ซื้อ มันได้จับ ไม่ได้จับหน้ากับหลัง
เอาสรุปแล้วข้างบนนี้ไม่หาเจ็ดห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าพอแมันบ่
เนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามันเหลี่ยมไม่ศูนย์เนี่ย
ครับ
เพราะตรงนี้เห็นมาพอบ่ให้มีศูนย์
ครับ
ตัวใดอีก
เลขมันบ่มี สองสอง
สองสอง
เลขมัน เออเพราะว่ามัน
มันจะบนเป็นบนขึ้นเป็นรางพอสองสอง
สองสองนี่
ถามมา
สองสองนี่ ถ้าเจียเข้าที่เขาหาว่าเนาะ
ครับ
เอาเป็นบนเป็นล่างได้
อ๋อให้คุณบนรางไว้
เออ
ครับ
พอมันบ่แม่นมาเลขกันเอาน้ำนี่เขาเลยมันมาน้ำสูตรเลยได้นี่
มาน้ำสูตรเลย
ตรงนี้นี่สิบ่
ครับ
สิบ่จับกันได้ เบิ่น สิจับได้
ค่ะ
อืม
แค่สองสองเท่านั้น พอนี่ ล่างแต่สองบนเออบนกับสองแต่ตัวอื่นบ่บน บนก็คือบนล่างคือล่างแบบนี้
ครับ
อืมค่ะ บนคือบนล่างคือล่าง
อันนั้นถือว่า แยกให้ ที่สุดเลยเนาะครับเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจดตัวเลขให้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
พอเลขมันเสาน่ะเลขมัน มันคิดมันบ่ลงตัวกัน
อืม
แต่ว่าพอหรือได้หลายคนมันคือวงหนึ่งอยู่
เอา ปกติเออวันเสาร์ประจำวันมีอยู่บ่พอเรียกประจำวัน
ประจำวันก็หาคิดหาเกีย
ห้าเจ็ดห้าแปด
เนี่ย
เอ้ามันก็ตรงกับเลขสูตรอยู่ครับ
พ่อเบอร์อีหยังจ้ะขอเบอร์โทรเนี่ย เขียนลง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หก
หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่หก
ครับ
เพราะว่าเธอพี่น้องอยากโทรมาหาคุณพ่อโดยตรงนะคะท่านผู้ชมก็ คือโทรมาทักมาทายมาถามตัวเลขได้นะคะ
ถ้าเลขถ้าเลขมัน ท้ายมัน เลขหน้าเลขท้ายมัน
เอาเบิ่งในพ่อถือบ่
เลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวบ่ครับ
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัว
ครับ
ไอ้ที่ที่ ที่หาคิดนะครับไอ้ ที่หนึ่งคิดไว้นะที่หนึ่งคิด
โอ้มีอีกชุดหนึ่งเป็นตีหนึ่งเจ็ด นี่เป็นเลขหน้าหรือว่าเลขท้าย
เลขหน้าเลขท้ายครับ
ครับของลอตเตอรี่
อ๋อจะหน้าหรือท้ายก็แล้วแต่ให้ซื้อตัวนี้ไว้
แล้วพ่อบอกไปเข้าสองหนึ่งกันผู้ใด
ครับ
มาเขียน
กัน กันเตือน ของพ่อมันเป็นอย่างไรห้าหก เอ่อห้าเข้าสอง
ครับ
ห้าเข้าสอง
สี่หนึ่งห้าบ่พ่อ
ที่ไอ้ที่หนึ่งคิด
สี่หนึ่งเจ็ด
กับวันที่ ที่หาคิด
สี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าเจ็ด
เก้าเพื่อนเป็น
เนี่ยหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับอาจจะเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายนะครับของลอตเตอรี่
เข้าเข้าหาเข้าที่หายิบไว้โลกมันไม่ใช่
ครับ เก้าห้าเก้าสี่หยิบไว้เลย ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับ
นี่มันพอคิดมันแล้วมันมันบ่ลงตัวกันหรอก
ครับ
มันบ่คือบางหนึ่งกันบางหนึ่งผมมันใจว่า
โอ้อันนี้เลขมันแตกกระจายป่ะครับ
เข้า
โอ้เลขมันจะแตกๆมันบ่
เข้ารักคิดมาเลยยังว่าพอว่ามัน
ครับ
แต่งวดนี้มัน แต่ว่าเบิ่งเบิ่งอัน งวดหน้างวดหน้า งวดทำ งวดนี้งวดนึงงวดทำไป
ครับ
เพราะว่ามันจะเข้าตรง
อ่ะขอโชว์บนขนาดตัวเลข
ตรงกลาง มันเป็นหลายสูงเนาะ
บอกเป็นหยังมีหลายรางวัลครับผมยังหรอกก็
อันนี้ครับ
ขอให้เลขฟันธงนะครับ
จับไว้
เลขวิ่งเลขเมื่อยนะครับ ศูนย์กับเก้านะครับ
ศูนย์กับห้านี่ล่ะ
ครับ
นี่ นี่ฟันธง แต่ว่าเก้าเก้านี่ว่าซื้อบนไม่ได้ซื้อตาราง
ครับ
จับตาราง
ครับ
พอเอามือออกจะน้อยบางตัวเลขคือแล้วจับได้แล้ว
เก้าห้าเก้าสี่นี่ จับตาราง
เอ็นเอ็นนิดนึงพอเอ็นอ่าโอเค จ้ะ ระวังมือบังเลขแล้วพอเอาพี่น้องคะก็สรุปตัวเลขนะคะพ่อเนาะ ก็คือเลขวิ่งนี่เด่นศูนย์ล้อมเก่าแต่ว่าก็ให้ ไปกลับบนล่างสิบ่พ่อ สามตัวสี่ห้าเจ็ดแล้วก็สี่ห้าแปด สองตัวห้าเจ็ด ห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็อย่าลืมสองสองส่วนเลขที่อยู่ในวงแดงนะคุณพ่อว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะคะ เอ่อจับไว้อาจจะเป็นร่างวันแบบว่าคล้ายๆกับสามตัวหน้าหรือว่าสามตัวท้ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ เลขเอ่อรางวัลอีกตัวหนึ่งที่พ่อเพิ่นว่าเก้าสี่กับเก้าห้านี่ ลองซื้อติดไว้แม่นบ่พ่อ
มัน
แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดกับสี่ห้าเจ็ดนี่อาจจะเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายแม่นบ่พ่อ
มันอาจจะเป็น เก้าห้ากับเก้าสี่นี่
ให้วงกลมไปเลย
มงกลมไว้เลยเพราะว่าทำมันมันละติดเก้าล่างอยู่
ครับ
เพราะว่านี่เป็นตัวนี้นะ
ครับ
อ๋ออันนั้นมันจะเป็นชุดราง
ตัวล่างเนี่ยก็ให้
อ๋อชุดราง
เก้าห้าเก้าสี่
แต่ว่าชุดนั้นเป็นชุดบนแม่นบ่
เก้าสี่เก้าห้าเป็นชุดล่างนะครับ
แม่น เรื่องก็บ่ต้องกลับอยู่
อืม
ไม่ต้องกลับ
ทำมากับมาสี่เลย
เอาตรงๆเลยเก้าสี่เก้าห้าเลย
กลับ กลับลักเก้าลักเก้าลักสิบนี่คือกันผู้ใดมัก
ครับ
ลักหน่วยก็จับใส่ได้
ครับ
งวดหนึ่งก็บอกว่า
เอา แคปหน้าจอนะครับแคปแคปนะครับ
เก้ามาหลักสิบ ล่างบ่อยซื้อหมุนซื้อตารางว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อจ้ะพ่อ
บ่มันให้ไปขึ้นบนขึ้นล่างนี่
<laughs>
มันก็สิหลายอีก
ครับมันจะหลายโต
เออถ้ามาก็ขึ้นมาล่าง
มันจะลงทุนหลายนะก่อนเนาะ
ซุ้มนี่ล่ะซุ้มนี่อาจจะเป็นเลขนา
ครับ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
เลข